เก้าอี้รุ่น Beyond ปรับได้ทั้งหมด 6 จุดครับ จุดที่ 1 ปรับความสูงต่ำของเก้าอี้ จะอยู่บริเวณขวามือของเรา จุดที่ 2 ครับ ล็อกพนักพิง ใช้อันเดียวกันเลยนะครับ เพียงดึงกลับหลังแบบนี้จะเป็นการล็อกพนักพิง ปรับตรงเป็นการคลายล็อกนะครับ สามารถเอนได้ และล็อก จุดที่ 3 ครับ ปรับสไลด์เบาะหน้าหลังนะครับ อันนี้นะครับ ขวามือของเราเพียงดันไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็สไลด์ตัวออกไปนิดนึง อันนี้เบาะจะเลื่อนออกไปแล้วก็ล็อกนะครับ ไว้ตรงกลางแบบนี้ ถ้าต้องการสไลด์เบาะกลับนะครับ ก็ให้ดันไปข้างหน้า แล้วก็เหมือนเลื่อนเข้ามานิดนึง แล้วก็ล็อก จุดที่ 4 ครับ ปรับที่พักแขนสูงต่ำต้องดึงขึ้นเบาๆแบบนี้นะครับ ทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราดึงขึ้นสุดสุดท้ายแล้วก็คือจะเริ่มใหม่นะครับ เรายังสามารถปรับองศาเข้าออกแบบนี้ได้ แล้วก็สไลด์ไปข้างหน้าข้างหลังได้ จุดที่ 5 ครับ ปรับความสูงของพนักพิง ดึงขึ้นเบาๆนะครับ ได้ 3 ระดับ ดึงขึ้นสุดลงและเริ่มใหม่นะครับ จุดที่ 6 ครับ ปรับที่พักคอ สามารถดึงเพื่อปรับความสูงได้เลยนะครับ และกดตรงนี้เพื่อปรับองศา